สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราออกมาหาซื้อส้มตำไก่ย่างกันนะครับ ได้ซั่วแตงเด้อพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ ไก่ย่าง ปลาดุกย่าง นี่ครับพี่น้อง ไก่ย่าง ปลาดุกย่าง หมูย่าง นี่ครับ ตำแตง นี่ก็ไก่ย่างครับพี่น้อง ตำแตง เอาข้าวเหนียวบ่ เอาข้าวเหนียวนำเด้อ เอาจักห่อ สอง สาม เอาข้าวเหนียวสามครับ แซ่บๆ พี่น้อง เบิ่งแม่ค้า โอ้ ตำปลาก็มีเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ นี่ครับ เราก็ได้มาแล้วครับ กลับห้องครับ ไปกินข้าวที่บ้านกันเด้อครับ นี่ครับพี่น้อง มาถึงห้องแล้ว แซ่บๆ มีข้าวเหนียวนำครับพี่น้อง ไก่ย่าง มาเด้อครับ กินนำกันครับพี่น้อง